มาดูข้อที่สองนะครับ ข้อที่สองเนี่ย เอ่อเขาบอกว่าถ้าแรง F นะครับ เท่ากับหกร้อย ตัวนี้เท่ากับให้เท่ากับหกร้อยอ่า ให้คำนวณหาแรงลัพธ์นะครับ โดยแรงลัพธ์เนี่ยมีทิศทางเป็นบวกไปตามแกน y ก็คือแรงลัพธ์มันวิ่งตามแกนนี้แกน y ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้น ก็ง่ายเลยนะครับ อาจารย์ก็ย้ายแรง F มาด้านนี้นะครับ มันจะเกิดเป็นสามเหลี่ยมอ่ะ เขียนขึ้นมาใหม่นะครับ ห้าร้อยนะครับ แล้วก็ F ก็วิ่งไปด้านนี้ F เท่ากับหกร้อยนะครับอ่า แล้วแรงลัพธ์ของอาจารย์เป็นสีเขียว คือแรงนี้นะครับ แรงลัพธ์ให้มาด้านนี้นะครับ สิ่งที่อาจารย์ได้มานะครับ สิ่งไม่ใช่ได้ได้มาหรอกเขาให้มานะครับ สมมติอาจารย์เขียนแกนตรงนี้ใหม่นะครับอ่า มุมสามสิบตรงนี้ก็คือมุมนี้นะ นี่คือมุมสามสิบองศานะครับ มุมสามสิบองศาที่ให้มาตรงนี้เอาไปใช้ประโยชน์ต่อนะครับ การที่เขาให้มุมสามสิบองศาตรงนี้มา มันก็จะทำให้เราได้อะไรขึ้นมานะครับ มุมตรงกันข้าม มีเส้นสองเส้น มีเส้นขนาน เพราะฉะนั้นมุมนี้กับมุมนี้เขาเรียกว่ามุมแย้งนะครับ มุมแย้งมันก็จะมีขนาดเท่ากัน อาจารย์ก็ได้มุมภายในของสามเหลี่ยมตัวนี้สามสิบนะครับ เพราะฉะนั้นอาจารย์เขียนสามเหลี่ยมตัวนี้ใหม่ ห้าร้อย หกร้อย ได้สามสิบนะอาจารย์เห็นปุ๊บอาจารย์ก็เห็นเลยว่าอ่าอย่างนั้นก็ใช้ อ่า ไซน์ลอนะครับไซน์ลอเพราะว่ามีมุมของตรงกันข้ามอยู่ก็ห้าร้อยส่วนด้วยไซน์สามสิบองศา จะเท่ากับหกร้อยนะครับส่วนด้วยไซน์ มุมสีแดงนี้นะครับ มุมนี้มุมมุมฟรีแล้วกันไซน์ฟรีแล้วกันนะครับ อ่าด้านตรงกันข้ามอาจารย์ก็กดเครื่องคิดเลขหาตัวมุมไซน์ฟรีตัวนี้ออกมา อ่ามุมฟรีของอาจารย์จะเท่ากับ หกร้อยอ่าเดี๋ยว อาร์คไซน์นะ หกร้อย ไซน์สามสิบนะครับส่วนด้วยห้าร้อยนะครับ กดเครื่องคิดเลขออกมานะฟรีของอาจารย์ก็จะได้เท่าไหร่อ่ะ อ่า ศูนย์อ่าไม่ใช่ฟรีของอาจารย์ได้ สามสิบหกจุดแปดเจ็ด องศานะครับ นะมุมฟรีของอาจารย์ก็จะได้ เท่านี้นะครับ อ่าต่อจากนั้น นะอาจารย์ได้มุมมุมด้านนี้แล้วนะครับมุมฟรีตัวเนี้ยนะครับ อาจารย์อยากได้แรงรับตัวเนี้ย นะ R แล้วกันเป็นตัว R ตัว R อาจารย์ก็จากไซน์เหมือนกันนะครับจากไซน์ละนะครับ หรือโคไซน์ก็ได้นะครับไซน์หรือโคไซน์ก็ได้เพราะว่า ได้ ได้มุมแล้วนะครับได้มุมฟรีออกมาเพราะฉะนั้นมุมที่เหลือเนี่ยตรงเนี้ยอาจารย์ก็จะหาได้เพราะว่ามันก็จะเข้ากับหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับมุมภายในของสามเหลี่ยม แล้วก็เอาสองมุมนี้มาบวกกันสามสิบ บวกด้วย สามสิบหกจุดแปดเจ็ด นะครับอ่าได้เท่าไหร่ กดเครื่องคิดเลขแป๊บหนึ่งนะครับ ได้มุมสีดำตรงนี้นะครับ ลบออกมาได้เท่ากับ หนึ่งหนึ่งสาม จุดหนึ่งสาม องศานี่คือมุม เป็นมุมเซตาแล้วกันนะมุมเซตาอ่า เพราะฉะนั้นได้มุมเซตาออกมาแล้วนะครับ เขาให้หาอะไรบ้างเดี๋ยวกลับไปดูก่อนค่ามุม ค่ามุมเซตาอ่ะ อาจารย์ต้องเปลี่ยนนะเพราะว่า ข้อนี้เขาให้มุมตรงนี้เป็นเซตาเดี๋ยวกำหนดแล้วมันจะงงนะ ตัวนี้คือเซตานะครับตัวนี้คือเซตาตัวนี้คือมุมฟรีแล้วกันนะครับอ่ะ มุมฟรีของอาจารย์ได้ หนึ่งร้อยสิบสามจุดหนึ่งสาม เพราะฉะนั้น R ส่วนใช้ไซน์รอนะ ส่วนด้วยมุมฟรีอ่ะ หนึ่งหนึ่งสามจุดหนึ่งสาม เนี่ยจะเท่ากับ อะไรดีก็ เอาห้าร้อย ส่วนไซน์สามสิบดีกว่าตัวเลขมันง่ายดีนะครับอาจารย์ก็สามารถคำนวณหา R ออกมาได้นะครับ R ของอาจารย์ก็จะกดออกมาได้ R ก็คือแรงลัพธ์ของอาจารย์ก็จะได้ เก้าร้อยสิบเก้าจุด หกหนึ่ง นะครับนิวตันหรือจะเท่ากับ เก้าร้อยยี่สิบ นิวตันถ้าปัดเศษนะครับจบข้อที่สอง